มาแล้ว อ้วนมาช่วยถือหน่อยดิ มาช่วยถือหน่อย สตรีม นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนใครจะกินโยเกิร์ต ปิดกล้อง ใครจะกินโยเกิร์ตลองถ่ายเขา ทำไมอ้วน
ไม่เห็น
ใครจะกินโยเกิร์ตนะนั่งลงดีๆเลย นั่งลงดีๆ มามา อ่า โอ้ยของโปรด แล้วถ่ายเขาหน้ามัน ถ่ายหน้ามันกำลังกิน ไอ้ไอ้เนยมันอร่อยอ่ะหรอกอร่อยอ่ะอร่อยมากค่ะ มันอร่อยมาก อืมเราไปจับกินเนี่ย เอาแบบนี้ โอ้ยย่อย แม่ใส่ข้าวได้ไหม แม่ใส่ข้าวให้เปิ้ลได้ไหม อ่ะแม่ใส่ข้าวให้ นะ เดี๋ยวแอบกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คลุกให้ก่อนคุกกี้คุกกี้อ่ะ อืม มามา
กินไหม
มันเป็นยังไง จะกินไหมลุ้น ลุ้นดูสิเอากิน แก้ปัญหา
เอาวันเถอะ
แก้ปัญหาสำหรับ การเบื่ออาหารของ น้องคอป น้องคอปผู้เบื่อ อาหาร อะไรอะลูกนี่ไง กินเร็ว มามา โอ้ยเก่งจังเลย ลูกชายใครเก่งจังเลยครับ อย่าบอกนะกินนิดเดียวอะร้องนะ โอ้ย <laughs> คือ คือโยนไข่ทิ้งคืออะไรไอ้อ้วน อันนี้ เนี่ย เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้ อ่าอ่าอ่าแม่เคลียร์ให้ แม่เคลียร์ให้ อ่ะ คอปเปอร์ครับ คอปเปอร์ อ่ะ อ่ะน้อง น้อง โอ้ จมูกเลอะแล้ว จมูกเลอะแล้ว นี่ พี่เปอร์มานี่เร็ว อืม นี่ไงมัมมัม อันนี้ไงน้อง ไม่เอา ไม่กินแล้ว เหรอ ไม่กินแล้วเหรอ โอเค ไม่กิน ไม่กิน ไม่ต้องพัก มัมต่อไหม โยเกิร์ตใคร ของใคร กินได้ป่ะ กินแล้วนั่งลง นั่งลง นั่งลงแล้วใช่ไหม นั่งลงแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหม วัน พร้อมยัง คอย one two three four five six seven eight nine ten โอเค โอเค เงี้ยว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  ช้อนหักแล้ว อ่ะ กลัวช้อนจิ้มปากนะ ต้องเอาออก อุ้ยเดี๋ยวจิ้มจมูกลูก โอเค
ติดจมูก
<laughs> เด็กอ้วน เด็กอ้วนติดจมูกอ่ะลูก ทำไมน้องไม่กินช้อนลูก น้องกินแต่โยเกิร์ต <laughs> อะไรคือการเข้ามาใกล้เลยนะ ไม่เอา <laughs> กินเอง แม่ป้อนช้า ไม่ทันใจเปิล โยเกิร์ตให้กินวันละ ไม่ใช่วันละสิ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ เพื่อเป็นการล้างระบบลำไส้น้อง ต้องไม่มีแบบ ไม่มีโซเดียม เลือกที่มันโซเดียมน้อยๆอะค่ะ อ่ะ หมดแล้วลูก อ่ะ เบิร์หนูไม่เคี้ยวช้อน โอเค หมดแล้วครับ หมดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย พี เอฟ ซี ด้วย